ทำไม เกษตรกรส่วนมาก จึงมีชีวิตที่ยากลำบาก ยากจน และมีหนี้สินสูง ทำไมเกษตรกร ที่มีความสามารถในการผลิตอาหาร ผลิตพืชพันธุ์ได้มากมายแต่ กลับ เลี้ยงชีพตัวเองไม่ได้ ต้องเป็นหนี้ ในขณะที่หลายๆคนตอนนี้ก็อยากจะกลับมาเป็นเกษตรกร ผมคิดว่าการกลับมาคิดใคร่ครวญถึงปัญหาเหล่านี้ น่าจะมีประโยชน์มากทีเดียว ก่อนที่จะมาเป็นเกษตรกร ช่วงนี้ หลายคน ออกจากเมืองมา หลายคน ออกจากงานมา อยากจะกลับมาเป็นเกษตรกร ผมคิดว่า มันสำคัญมากที่จะต้องคิดเรื่องนี้ว่า ทำไมเกษตรกร จึงเป็นหนี้มาก การช่วยกันคิด จะทำให้เราเห็น สาเหตุของปัญหาได้มากขึ้น และเราจะผิดพลาดน้อยลง แต่จากประสบการณ์ของผมเนี่ย ผมมองเห็นว่า สาเหตุ หลักๆที่ทำให้เกษตรกร เป็นหนี้มาก ในวันนี้ก็คือ การ วิ่งตามราคา การวิ่งตามราคา คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกษตรกรล้มเหลวมาก ถ้า เกษตรกรคนหนึ่งจะปลูกอะไรเนี่ย เขาจะคิดถึงว่าอะไรราคาดีปีนี้ ถ้าข้าวโพดราคาดีก็จะปลูกข้าวโพด ถ้าทุเรียนราคาดีก็จะปลูกทุเรียน เราจะวิ่งตามราคา แต่การวิ่งตามราคาเนี่ย คือ สิ่งที่เกษตรกรไม่เคยเรียนรู้จากอดีตเลยว่า เราจะไม่เคยทัน เพราะเราวิ่งตามมัน บทเรียนในอดีตมันหลายครั้งมาก มันมีตลอดเวลาเลยว่า อันไหนราคาดีทุกคนก็จะกระโดดเข้าไปปลูกอันนั้น พอคนไปปลูกเยอะๆขึ้นราคามันจะตกลงทันที ก็เลยทำให้ขาดทุน มันเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เกษตรกรไม่ได้เรียน ฉะนั้นคนที่จะอยู่ได้ก็คือคนที่สวนกระแส สวนราคา ถ้าเขาบอกว่าอะไรราคาตก ปลูกอันนั้นเลย ถ้าเขาบอกว่า หมูราคาตก เลี้ยงหมู เขาบอกว่าพริกราคาถูก ปลูกพริก ถ้าทำอย่างนี้เกษตรกรอยู่ได้ เพราะว่าถ้ามาราคาตกคนอื่นไม่มีใครอยากปลูกเลย เพราะราคามันถูก พอไม่มีคนปลูกปุ๊บ ของไม่มีในตลาด ราคามันจะแพงขึ้น เราก็จะอยู่ได้ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นมายาวนานและมันค่อนข้างจะชัดเจนมากเลยว่า การวิ่งตามราคาเนี่ยไม่เคยทำให้คนอยู่ได้จริง คนที่เป็นเกษตรกรนี่อยู่ไม่ได้จริงๆ ขาดทุนเป็นส่วนมาก ฉะนั้นนี่คือบทเรียนที่เกษตรกรไม่เคยเรียน อันที่สองก็คือ อย่าทำตามที่รัฐบาลส่งเสริม อันนี้ก็เป็นบทเรียนที่น่าจะต้องเรียนอย่างยิ่ง ถ้ารัฐบาลส่งเสริมให้ปลูกอะไร อย่าปลูกอันนั้นครับ อย่าปลูกอันนั้น เพราะอะไร เพราะว่าถ้ารัฐบาลส่งเสริมให้ปลูกอะไร คนก็จะปลูกอันนั้นทั้งประเทศเลย มันจะเยอะมาก และราคามันจะถูกลงทันทีเช่นกัน แต่เกษตรกรก็ไม่เรียนจากบทเรียนนี้ มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งมาก รัฐบาลส่งเสริมให้ปลูกยางพารา ทุกคนก็ปลูกยางพารา เพราะเห็นว่ารัฐบาลให้เงินอุดหนุน ก็ไปปลูกยางพารา แต่ว่าพอทุกคนปลูกยางพาราปุ๊บ ราคายางพาราตกฮวบฮาบเลย ต่อมารัฐบาลส่งเสริมให้ปลูกอ้อย ทุกคนก็ไปปลูกอ้อย แต่ปลูกเสร็จปุ๊บ ราคาอ้อยตกฮวบฮาบอีก สิ่งที่รัฐบาลส่งเสริมเนี่ย ไม่ใช่ว่ารัฐบาลไม่รู้นะว่า ปลูกแล้ว ปลูกมากๆแล้วเนี่ย ราคามันจะตกลง รัฐบาลรู้ครับ แต่รัฐบาลต้องส่งเสริม เพื่อสนับสนุนธุรกิจที่อยู่เบื้องหลังรัฐบาล เพราะธุรกิจเหล่านี้เป็นผู้ให้เงินอุดหนุนนักการเมือง อย่างปลูกยางพาราเนี่ยก็มีบริษัทที่สัมปทานขายต้นกล้ายางพารา ได้รับสัมปทานจากรัฐบาล ก็มาขายต้นกล้ายางพาราทั่วประเทศ อย่างปลูกอ้อย ก็มีบริษัทอ้อยอยู่เบื้องหลังรัฐบาล ที่ต้องการอ้อยราคาถูก เวลาชาวบ้านปลูกอ้อยเยอะๆ ราคาถูกๆ บริษัทเหล่านี้ก็รับซื้ออ้อยราคาถูกมาก แต่น้ำตาลไม่ได้ลดราคาลง นี่คือระบบที่ มันเป็นอยู่ ฉะนั้น เกษตรกร หรือคนที่อยากมาทำเกษตรเนี่ย นอกจากจะต้องคิดถึงเรื่อง การ ทำอินทรีย์การไม่ใช้เคมีการไม่ลงทุนกับมันมากนักแล้วเนี่ย เรายังจะต้องคิดถึง บทเรียนสองบทนี้ให้ได้ หนึ่ง อย่าวิ่งตามราคา สอง อย่าทำตามนโยบายของรัฐบาล ถ้าเรา ทำแบบนี้ เกษตรกร อยู่ได้แน่นอนครับ อยู่ได้แน่นอน เราจะไม่ขาดทุนย่อยยับอย่างที่เป็นอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า เหมือนทุกวันนี้ ตอนนี้ราคาข้าวตกต่ำมาก กิโลละห้าบาท รัฐบาลก็รู้ว่า อะไรจะเกิดขึ้น แต่เราไม่ได้มีการป้องกัน รัฐบาลไม่ได้ป้องกัน ทำไมรัฐบาลจะไม่รู้ล่ะเพราะว่ารัฐบาลมี นักธุรกิจมีอะไร เต็มไปหมดเลย ที่อยู่รายล้อมพวกเขาอ่ะเขารู้หมดเขาคำนวณได้หมด เขารู้ว่าราคามันจะต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันคำนวณได้ แต่ เขาก็ไม่ได้บอกเรา เพราะว่าการที่ราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำเนี่ย หรือราคามันถูกลงเนี่ยมันสร้างกำไรมหาศาลมากให้กับธุรกิจที่ เกี่ยวข้องกับผลผลิตเกษตรทางการเกษตรนั้นๆฉะนั้นมันจึงเป็น ผลประโยชน์มหาศาลอยู่เบื้องหลัง หยาดเหงื่อและน้ำตาของเกษตรกร ฉะนั้น คนที่จะมาทำเกษตร ใหม่ๆเนี่ย จะต้องคิดถึง การเกษตรแนวใหม่ การเกษตรที่ไม่ได้หวังที่จะปลูกเพื่อขายอย่างเดียว ไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดี่ยว เราจะต้องปลูกหลากหลาย การปลูกพืชเชิงเดี่ยวคือการปลูกเพื่อรับใช้ธุรกิจ ไม่ได้ปลูกเพื่อตัวเอง แต่การปลูกอะไรที่หลากหลายเนี่ยมันจะทำให้เรา มีอยู่มีกินและมีเงินใช้ ไม่ขาดทุนแน่นอนครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปลูกเชิงเดี่ยวเพื่อขายเนี่ย โอกาสขาดทุน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลย เพราะ กฎเกณฑ์ของ ระบบที่มันสร้างมาอย่างนี้แหละ ที่ทำให้เราขาดทุนถึงครึ่งต่อครึ่ง ซึ่งนั่นคือความเสี่ยงที่สุด เกษตรเชิงเดี่ยวไม่ได้ออกแบบมาเพื่อ ให้เกษตรกรอยู่ได้ เกษตรเชิงเดี่ยวคือสิ่งที่ระบบธุรกิจออกแบบมาเพื่อรับใช้ธุรกิจไม่ได้มารับใช้คน ฉะนั้นใครที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ย ปลูกพืชชนิดเดียวเพื่อขายเนี่ยอย่าหวังว่าจะไม่มีหนี้นะครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องมีหนี้แน่นอน มันอาจจะหลอกให้เราได้เงิน ครั้งสองครั้งและหลังจากนั้นเราก็จะขาดทุนเป็นสามครั้งสี่ครั้ง แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ในที่สุดมันก็จะไม่เหลืออะไร นี่คือ สิ่งที่คนที่จะมาทำเกษตร จะต้องใคร่ครวญให้ดีว่า ในโลก ของ ธุรกิจที่ แข่งขัน คดโกงทุจริตกัน แบบลึกซึ้งซับซ้อนมากๆเลยเราจะเอาตัวรอดได้ยังไง ในโลกของระบบธุรกิจที่ใช้ราคาเป็นตัวล่อ ล่อให้แมงเม่าบินเข้ากองไฟล่อให้เกษตรกรตาโต ไปทำงานหนักให้เขาเนี่ย ในภาพอย่างเงี้ยเราจะอยู่รอดยังไง ในยุคที่รัฐบาลกับบริษัท เป็นคนกลุ่มเดียวกันทำงานเพื่อเอื้อหนุนซึ่งกันและกันโดยเอาเกษตรกร เป็นทาสบนผืนนาของตัวเองเนี่ย เราจะอยู่รอดได้อย่างไรนี่คือคำถาม ที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบ ไม่งั้น เราก็จะอยู่ไม่รอด เท่าที่ผ่านมา เราพบว่าการปลูก หลากหลายปลูกเพื่อให้ตัวเองมีกินก่อนเหลือกินค่อยขายเนี่ย คือทางที่ง่ายที่สุดเสี่ยงน้อยที่สุดเท่าที่พวกเราทำมา คนมาทำแบบนี้ ทำได้ ไม่ได้ลงทุนมากและก็โอกาสที่จะขาดทุนมีน้อยมากครับ นี่คือบทเรียนที่จะต้องเรียนในวันนี้ครับ